สวัสดีวันพุธที่ 25 สิงหาคมนะครับ พบกับเม้าท์มอยตลาดรอบโลก ก็จะเป็นการพูดคุยประเด็นต่างๆที่น่าสนใจเกี่ยวกับภาวะการลงทุนและสินทรัพย์รอบโลกนะครับ วันนี้จะมีประเด็นอะไรบ้าง เราไปติดตามกันครับ เริ่มกันที่ฤดูหนาวนะครับ ก็เริ่มใกล้เข้ามา ความกังวลต่อสถานการณ์โควิดในประเทศแถบทางเหนือเนี่ย ก็เริ่มเห็นนักวิเคราะห์ของโบรกเกอร์ในต่างประเทศออกมาเตือนถึงโควิดที่มีโอกาสที่จะแพร่เชื้อได้ง่ายขึ้นในช่วงนี้นะครับ และการเปิดเทอมของนักเรียนนักศึกษาเนี่ยรวมทั้งการกลายพันธุ์ของไวรัส จะทำให้เกิดการระบาดระลอกใหม่ ซึ่งมันก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้อยู่แล้วนะครับ แต่เราก็เชื่อว่าโลกเนี่ยจะเริ่มให้ความสำคัญต่อตัวเลขการติดเชื้อน้อยลงในอนาคต ตามสัดส่วนประชากรที่ได้รับการฉีดวัคซีนที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ นอกจากนี้โควิดเนี่ยก็จะกลายเป็นโรคติดต่อที่เกิดขึ้นตามปกติที่คนเนี่ยก็จะเริ่มคุ้นชินกันมากขึ้น ดังนั้นอาการแพนิคต่อเรื่องนี้ก็น่าจะลดลงไปตามกาลเวลา ซึ่งในอดีตก็เคยเกิดภาพคล้ายๆกันนี้นะครับ อย่างเช่นในช่วงที่ไวรัสไข้หวัดใหญ่เพิ่งอุบัติขึ้นมาใหม่ๆนะครับ โดยสำหรับไตรมาส 4 ก็คาดว่าโลกเราเนี่ยจะมีวัคซีนป้องกันโควิดที่มีประสิทธิภาพเข้ามาเสริมทัพจากบริษัท Novavax นะครับ ซึ่งมีแผนจะผลิตให้ได้เดือนละ 150 ล้านโดส ก็น่าจะช่วยบรรเทาปัญหาการขาดแคลนวัคซีนในระดับหนึ่งได้นะครับ ซึ่งทาง Morgan Stanley เนี่ยก็ได้มีการคาดการณ์ตัวเลขของสัดส่วนประชากรในประเทศต่างๆ ที่จะได้รับการฉีดวัคซีนโควิด -19 เข็มแรกภายใน เดือนกันยายนนี้นะครับ ซึ่งทางสหรัฐ เยอรมนี อิสราเอล อิตาลี จีน ฝรั่งเศส อังกฤษ แคนาดา ชิลี สิงคโปร์ กลุ่มนี้นะครับ จะเป็นกลุ่มประเทศที่คาดว่าจะมีสัดส่วนคนที่ได้รับการฉีดวัคซีนโควิดมากกว่า 60% ขึ้นไปของประชากรทั้งหมดนะครับ มาดูกันที่ตลาดหุ้นจีนกันบ้างนะครับ ทาง Cathie Wood เนี่ยมองเห็น หุ้นจีนน่าสนใจในระยะยาว โดยล่าสุดก็กลับเข้าไปซื้อหุ้นจีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มองว่าการที่ทางการจีนเข้ามากำกับดูแลเนี่ยไม่ได้มีเจตนาเข้ามาเพื่อที่จะทำให้เศรษฐกิจหรือธุรกิจในจีนเนี่ยหยุดการเติบโต แต่เป็นไปนะครับเพื่อให้เศรษฐกิจมีเสถียรภาพมากยิ่งขึ้น ซึ่งเป็นผลดีในระยะยาวต่อตลาดหุ้นจีนนะครับ ในส่วนของราคาน้ำมันดิบนะครับก็ยังคงปรับตัวเพิ่มขึ้นแรงต่อเนื่องเป็นวันที่ 2 ติดต่อกันแล้วนะครับโดยเวลเท็กซัสเนี่ยก็บวกกว่า 2.8% หลังจากที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ในแท่นขุดเจาะน้ำมันนอกชายฝั่งนะครับของบริษัท Pemex ซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจของเม็กซิโก ส่งผลให้ตลาดหุ้นกลุ่มพลังงานในสหรัฐเนี่ยยังคงเป็นกลุ่มที่ปรับตัวขึ้นนำตลาดเป็นวันที่ 2 เช่นกัน สำหรับ sector อื่นๆที่ปรับตัวขึ้นเด่นกว่าตลาดโดยรวมวานนี้เนี่ยก็ได้แก่กลุ่มสินค้าอุปโภคบริโภคภาควัสดุภาคการเงินอุตสาหกรรมแล้วก็การสื่อสารนะครับ มาต่อกันที่ค่าระวางเรือกันต่อนะครับก็ทำจุดสูงสุดใหม่นับตั้งแต่ปี 2009 โดยเมื่อวานนี้เราก็ได้มีการพูดคุยกันแล้วเกี่ยวกับตัวดัชนี Baltic Dry Index นะครับก็ยังคงปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยเมื่อวันจันทร์ทำจุดสูงสุดในรอบ 11 ปีแต่เมื่อวานนี้นะครับก็ทำจุดสูงสุดใหม่ในรอบ 12 ปีเลยทีเดียวนะครับซึ่งก็ล่าสุดเนี่ยดัชนีแตะระดับ 4,201 จุดเป็นที่เรียบร้อยเพิ่มขึ้นในปีนี้กว่า 207% นะครับ มาดูกันที่ตัวเลขการควบรวมกิจการของบริษัททั่วโลกนะครับก็สูงเป็นประวัติการณ์โดยปีนี้นับเป็นปีที่บริษัทต่างๆทั่วโลกเนี่ยได้มีการประกาศ M&A เป็นจำนวนมากแล้วก็ยังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นไตรมาสที่ 5 ติดต่อกันนะครับโดยไตรมาส 3 เนี่ยได้มีการประกาศควบรวมกิจการแล้วเนี่ยกว่า 1.8 ล้านล้านเหรียญซึ่งสูงกว่าค่าเฉลี่ยของแต่ละไตรมาสในปี 2017 กว่าเท่าตัว คาดว่าการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจเนี่ย ประกอบกับการบูมของตลาดหุ้นแล้วก็อัตราดอกเบี้ยที่ต่ำอยู่ในณปัจจุบันนี้ครับก็จะเป็นปัจจัยที่กระตุ้นให้เกิด M&A ที่เพิ่มมากขึ้นนี้นะครับผม นี่ก็เป็นประเด็นต่างๆรอบโลกที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากบทวิเคราะห์จากทุกสำนักเลยนะครับผมไว้พบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ